สบายดี สบายดีเบิดสุขุสุคนพี่น้องจ๋า มื้อนี้พ้อกับบ่าวหมีคือเก่าคือเดิม บรรยากาศช่วงบ่ายกะแดดเปรี้ยงๆ คือเก่า ตอนนี้บ่าวหมีอยู่บ้าน บ้านหลังเก่าพี่น้อง มาเบิ่งช่างเพิ่นนั่นรื้อบ้าน รื้อใกล้สิแล้วแล้ว มื้อนี้คือสิแล้วพี่น้อง มื้อนี้กะมีเขาเจ้ามาซอย ซอยม้าง ซอยรื้อ พอรื้อออกแล้วก็โล่ง บรรยากาศช่วงเที่ยงพี่น้องจ๋า
สบายดีป้าลุง สบายดีป้าลุง สบายดีป้าลุง
พากันเฮ็ดหยังเหรอ บ่ เฮ็ดหยัง สิกินส้มมะขาม
สบายดีพี่น้อง มากินส้มมะขามพี่น้องตอนบ่าย
ๆ มะขามกับมะขามอยู่ในเฮือนเจ้าของพี่น้องจ๋า โอ้ย คือเป็นตาแซ่บแต่ทำ มะขามข่อยว่ามันใหญ่เกินแล้วนะนี่ มันเริ่มสิส้มแล้วพี่น้อง นี่ อันนี้สิเป็นแจ่วปลาแดก แจ่วหวาน ใส่น้ำตาลแจ่วปลาแดก อันนี้รสดีของน้องทำเพิ่น มะขามมันก็เริ่มใหญ่เกินแล้วพี่น้อง ถ้าส่ำนี่มันก็โอเคอยู่ ยังเป็นตากินอยู่เนาะ อันนี้นะมันเริ่มมีเม็ดแล้ว มันก็สิออกฝาดๆ แล้วก็ออกเปรี้ยวๆ นี่แหละ อันนี้คือเป็นอาหารว่างของซิมอนพรชัย กินกิน สบายดีอีกรอบพี่น้อง
สบายดีป้าลุง
เอาผู้ใดเหมยนะ
สบายดีเร็ว
ๆ สบายดีป้าลุง
เอาลูกผู้ใด บ่ มาพี่น้องจ๋า มากินส้มมะขามช่วงบ่ายมื้อนี้ เป็นตาเปรี้ยวปาก เป็นตาส้มแขวเนาะ มันเริ่มใหญ่แล้ว ถ้าช่วงที่มันอ่อนๆนะมันแซ่บ นี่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  ไอ้ซ้ำนี่นะพอดีกินนี่ มันสิพอดีกรอบ มันบ่ทันมีใน อันนี้มันเริ่มอันนั้นแล้ว หมากมันใหญ่แล้วนี่ โอ้ย บ่ดีลีลอเนาะสู มากินกิน มาเด้อ กินส้มเด้อ
แม่ มาแม่
หาทางเข้าบ่พ้อ
เข้ามาโลด มาข้างหน้าก็ได้
ป้าด แม่
ป้าด มันคือโยกไปแต่เตียงสิหักแต่พี่น้องเอ้ย
พี่น้อง
โอ้ เจ้าอ้วนเกิน โอ้ย อีแม่จะแม่นไปแฮง เจ้าอ้วนเกิน
ขนาดเหยียบคางมันอยู่ได้ แล้วยังปุด จักโล 60 กว่าโล
เดี๋ยวขึ้นบ่ได้แล้วค่ะ
เด้อพี่น้องกินส้ม
อันนี้เนี่ย อันลูกส่ำนี้พอดีกรอบ อันลูกใหญ่มันสิมีเม็ดมันแล้วมันบ่แซ่บเนาะ อันนี้พอดีกรอบ แจ่วปลาแดกพี่น้องจ๋า
บ่ถึงบ่ทิ
แจ่วรสดีของน้องทำ เพิ่นย่านเผ็ด
ปาดเอาเลย
มะขามก็เก็บในต้นนี่พี่น้อง ปีนี้ดกอยู่เด้มะขาม มะขามยายนี่ดก มะขามหวานนะ
เขามาหานเอาเมือตาหนึ่งไปกินอยู่ 2 อาทิตย์ แม่เฒ่าให้นางติมหาน
มันสูง
จะกินหมากแบบใดทำ
นั่น
หมากใหญ่ๆ บ่
หักออก บ่ได้มีในเด้
หมากใหญ่ส่ำนี้นะมันเริ่มมีในแล้ว มันบ่แซ่บ
กินไม้คอยมือ
ช่างเขากำลังรื้อบ้าน
แตนสิต่อทางแตน
ก็บ่แม่นผู้อื่นผู้ไกลดอกพี่น้อง ก็สิเป็นผัวยายลี ผัวยายลุน บ่าวแป๊บ พ่อน้องเมย
ผัวเจแหละ
ผัวเจแหล่ พ่อซิมอนคอนไซ แล้วก็เขาเจ้ามาซอยนี่ หันก็กินข้าวเที่ยงแล้ว ข้าวเที่ยงก็ต้มไก่คือเก่า กับลาบไก่
เดี๋ยวบอกว่าอีกคนบอกอื้อ แนมเห็นแต่ท้อง
สิอุดแม่แต่
ฮอดเลย
มาฮะ
มาแม่เด็ด
มาหน่อยแม่ลูก
เอาไปเอิ้นมันมาทำ
นี่มันมีรสดีจับอยู่นี่มาลูก
อย่ามามันเข้า
นี่มันบอกไว้หมดอ่ะ
คนไทยยังไปแล้ว มันเข้านี่
เข้ามาลูก
เข้ามา
มื้อนี้แก๊งเด็กพี่น้อง จะส่ง
เตียงอย่าลงเด้
ฮะ
เจ๊ก
เอาไปแหละ
โอ้ย หนีตามมาบ้านกะโหเข้ามาอีก
อ้าว ไปหาหมากใหญ่ๆ นี่เอา
ก่อนเจ้าตามให้
อย่าหมากน้อยนะหมากใหญ่นี่
ไปมาก่อน ไปมาล่ะ
หมากน้อยมันบ่เป็นตาแซ่บ
สวัสดีค่ะ
เอา อำมาลาคือหนีตามเฮามาทำ คือจังเฮามาก่อน บ่
น่าก็เมา
ขนอนตื่นหนึ่งแฮง ขนอนเทิงเฮือน
เรียนรถขี่มา คือบ่เห็นรถจ้ะตอนข้ามา มันก็ไม่เห็น น้องกี้ยังคือบ่เห็น
ยังบ่เห็นอีก กินเด้ แม่จำเท่านี้ลูก
มามื้อนี้ก็พากันมาบุกบ้าน
มาบุกบ้านแม็กเมิกกับบ่พากันใส่
เอาเห็นบ่เขาจะยังบ่ใส่
ใส่มันก็กินบ่ได้
ใช่ มันก็กินบ่ได้ ของมัน
ใส่พัดใส่กินส้มน้ำเหมย
กินได้บ่แหละ
อ้าว กะสิยากอีกก็จอโฮเห็นเหมย เขาใส่อันผ้าปิดปากแล้วเขาจอโฮ
ก่อนงับเขา
มันบอก มันไก่เขาดัง มันก็สิเข้าปากเลยเนาะ เข้าปากนะ
กันซั่นก็เขียนเอา เพื่อนเขียนเอา เขียนเพื่อ
อ่ะ เราไปใส่แล้วเราอิ่มแล้วว่าเข้ามาแล้ว
ยับเขาอีกแน่ลูก อ่ะ ไปจับ
อิ่มแล้ว
เราบ่กิน เจ้ายับไป
เห็นตัวเองพันยับออก แม่แดงได้สิเห็นยับ
เห็นน้อย
พอดีแล้ว กินส้มแล้วสิใส่งานเก็บไม้
แบกไม้บ่
เออ ให้บ่ใส่เกิบกับตะปูเสียบ
บ่แบกเด้อ
บ่แบกเด้อ
มะขามเจ้าก็บ่ต่อยให้
เฮ็ดกับเฮ็ดฮวนไฟโตอยู่แล้ว สันโตมาอยู่ไม่เฮือนโต โตคงมาอยู่ซะ
อำมาลาจ่ายเงินเดือนได้
เราบ่ได้จ่ายเจ้าจ้า
ผู้ใดจ่ายแล้วเฮ็ดให้ผู้นั้นบ่
สะอ่อนแท้ เฮ็ดหยังบ่เป็นก็มีเงินเดือน
ก็มีหั่นแหละ
คนมัน
เขาเฮ็ดงานอยู่แต่ทำ
มาแม่พี่น้องกินมะขาม มะขามก็บ่ค่อยส้มดอก ต้นมะขาม
เจ้าเฮ็ดงานหยังจังได้เงินเดือนนะ บ่ทำ ถ่ายคลิป ถ่ายคลิปก็มีแต่คลิปกิน บ่มีคลิปเฮ็ดเวียกคืออำมาลาซ้ำ คือจะว่าไปถ่ายคลิปนำอำมาลาอยู่บ่ แล้วให้เงินเดือนอยู่ คือจะว่าข้อยเฮ็ดแล้วให้อยู่ได้
อำมาลาไม่มีนะคะ ถ่ายคลิปกินอย่างเดียวค่ะ ไม่มีค่ะ ไม่ทำ เพราะว่าบ่มีเงินซื้อให้เขากินค่ะ
ยังหาเห็นแห่งนี้
อยู่อำมาลาว่าไหน อำมาลาว่าสิให้เงินเดือนหลายกว่าบ่มี อำมาลาว่า
มันบ่ให้ครับ บาทเดียวก็บ่ได้
ได้แต่ก้อนขี้ม้าแห้ง
น่ารักพอละ
สังเกตเบิ่งพี่น้อง ซีมอนน่ะใส่บ่วงสด มันเอามะขามหักลงไปแล้วสด
มันเฮ็ดให้กูเห็นเบิ่งแต่โค
เขามักส้มได้ซองนะ
ปุ่น อันนี้ก็ปุ๊บปั๊บ
น้ำลายแตกนำบ่พี่น้องเจ้าค่ะ
น้ำมันย่อยใส่เสื้อนะ
มะขามมันก็อยากเริ่มใหญ่เกินแล้วล่ะ
มันสิแตกน้ำซีมอนมันสด
เปรี้ยว
เขามักส้ม ไปยับออก ยับออกแล้วเขามา
มีเลี้ยงจนอ้วน
สูสิอิ่มอยู่ สูอักกูไปสูกิน
ทั้งกินทั้งได้เงินเดือน ฉันสิอ้วน
เขากินหมากเดียวเขาก็สิยา
อ้าว สิยาหยัง บ่ทันได้จบคลิปหมอนี่ ซีมอนเขากินไปแซ่บแล้ว ฮะ
เขาเอิ้นกี้นี่ อีกคำเดียวเขาก็อิ่มแหละ เมื่อกี้เขาเออแหละ
อ่ะ ขอเสียวางแล้วนี่สดเด้อ
เมื่อกี้เขาเออแหละเมื่อกี้นี่
อยากกินหน่วยน้อยๆมันน่ะ หน่วยใหญ่มันมีใน มีเม็ดมัน ส้ม
ละ 4 โล 5 โล
ได้แล้วเนาะ
ได้เก็บได้
กกสิริก็หยิบกกสิริขึ้นมาค่ะ
กระเป๋าไปหมองมันหลาย
ไปโคแม่ได้นี่
ฮอด 3,000 แล้วยายกบ
เกี่ยวเขาอยู่ ก็บักพร้าวมาเฮ็ดขนม
เกี่ยวเขายังพาไปเสียอยู่หันเดในเหงามัน
เขามาอยู่เทียงยายรุ่น
แล้วก็เป็นหยังอะ
ก็มาส่งแล้ว
มาส่งแล้ว
เกี่ยวยังมาพาไปไม่สาวอยู่ ก็ยังมาอยู่เหงาเขาหมากอะไร
เขากออยู่
พร้าวนะ โอ้ย ตอกจนหัก บอกให้มันลง
ฮะ
นี่เกี่ยวอยู่พี่ หมากหยังอะ
ผักบอล
เขาทับเลยลายที่ไปดึง
หลังจากที่กินมะขามแล้วพี่น้องจ๋า
ทับหัวได้ใหญ่
อำมาลาสิต่อยมะพร้าว
เออ ระวังมันทับหัวเด้อทำ ตกคลุยมันตายเลย เห็นมะพร้าวน้อยอะ ไพ่ยังคือมาอีก
อำมาลากอมะพร้าวลงมากิน โอ้ย กอแล้วเจ๊
อย่าขึ้นเลย เอาเด้อ เอาเด้อ ปล่อยตะคอยทาได้ดอก ตกมา
สิได้กินอยู่ปะเจ๊ อย่าไปกอแซงมัน กอหน่วยมันน่ะ เอา อ่ะ ดึง ดึง
เอา ปุ๊ด ปุ๊ด ปุ๊ด
แม่เขา
ไฟไหม้อันนั้นแหละ
ให้คอก้มน่ะ เข้าไปคักก่อนจึงดึง ดึง ดึง
คือ คันแม่นเพิ่นบ่แล่นออกเลยเนาะ คันแม่นเพิ่นบ่แล่นออกนี่ถืกหัวเพิ่นโปกลงไปตรงๆ เลย
ย่อละต้นแล้วแหละ
ไปเก็บเอาไปซิมอน
ตกใจ โอ้ คันแม่นบ่ลบเดี๋ยว
อำมาลากอมะพร้าว
ลบมาทางนี้จะเขียวเนี่ย ยกให้มันถอยหลังให้กับพานไว้ แจ๊ดขึ้นหลังน่ะ ลบก็ลบแล่นมาพี่ ห่างกันบ่พอศอกแล้วก็มะพร้าว
เร็ว ระวัง แล่น โอ้ย แล่น เอ๊ะ อำมาลานี่ไปอยู่เซิงอยู่นั่นเฮ็ดก็เริ่ม
ฮึบ กอบ่ถืก
กำลังสิตกละ ระวัง ระวัง
ตุ่ม แล่น ชิมอนเข้าไปเอา
กินหมากอ่อนบ่ชู
โอ้ย
ตกสองหมาก ตกสองหมาก สี่หน่วย
ไปอุ้มมา ไปอุ้มมา กินมะพร้าวอ่อนต่อ
เอามาพร้าวแก่ จะได้พร้าวแก่
น้ำบักม่อนละกัน
สิว่าเฮ็ดหวานสู่กิน
ไปเอาไปเตียงพุ่น
นอนเนี่ยนอน
เออ พูดน้ำบักเดดหมากหนึ่งใส่ตัวมัน
มันก็น่ายังติดแน่นอยู่อ่อนนั่น
ว้าย เหยียบตีน
ผ่ามะพร้าวอ่อนพี่น้อง มันสิกินได้บ่ มันอ่อนแล้วมันแก่อ่อน
หมากมันแตกบ่น่ะ หมากมันแตกเลยน่ะ
โอเค
บอกว่าคันผ่าซูนมันแล้วมันสิสุก
หักเลย
เห็นก้อนมาแหละ
โอ้ย อันเด็กน้อยซุ่มผู้ซ้อมอยากกินน้ำมะพร้าวนี่ก็ดี
ต้นไม้เฮาเนาะ
ว้าว
นี่นะต้นมันอยู่
แหม่
ต้นมันน่ะ ฮะ
เอามา
เดี๋ยวว่าจะเนาะ
เอาจอกมาตรงไหมซัว
เอาจอกมา เอาจอกมา
วับ เต็ม ไปแบ่งเขากินนะว่าจอกไหมวะ
เอาจอกมาเลยไอ้
เบิดยัง
ให้บักเด่นนะ
เบิดแล้ว เอาแบ่งกันกิน
แบ่งกันน้อย เออ แบ่งกัน
ย่า
หวาน หวานไหม
หวานบ่
หวานเด้
เอาคือบ่ให้ข่อยซีมนำแน่นางพระนะ พี่น้องจ๋า
พอดีงาม
พอดีกินซ้ำนี่นะ
หวานไหน มันหวาน
นี่ๆ พี่น้องจ๋า แซ่บได้ทำ ทำ อ่ะ กิน จับเอา พี่น้องจ๋า มานี่ก็ขอเก็บภาพบรรยากาศเพียงเท่านี้ พ้อกันคลิปหน้า อยู่ดีแม่งเบิดสู่ทุกคนพี่น้อง ไปแล้ว ว่าสิพาเด็กๆ ไปหาขุดมันอยู่ สบายดี
สบายดี
กินต่อ
กินต่อ